พร้อมลุยสามพิกัด สอง กติกา นาบิล อานาน ฝันอยากรวบแชมป์โลก ONE ทั้งหมด หก เส้น นาบิล อานาน แชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ เปิดเผยความฝันใหม่ หลังได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการให้ครองบัลลังก์ราชันของรุ่นนี้ นาบิล ในฐานะเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเต็มตัวนอกจากจะตั้งเป้าทำหน้าที่ป้องกันเข็มขัดให้นานที่สุดแล้ว ยังตั้งความหวังครั้งใหญ่ไว้ว่าจะไล่ล่าเข็มขัดอีก ห้า เส้นใน สาม พิกัดน้ำหนักมาครอบครองให้ได้ ตอนนี้ผมเป็นแชมป์โลกเต็มตัวแล้วใครอยากได้เข็มขัดก็ต้องมาเจอกับผมส่วนเป้าหมายต่อไปของผมคือการเป็นแชมป์โลกทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งใน สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็นแบนตัมเวท เฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ และไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ รวมทั้งหมด หก เส้นเลยครับ ก่อนหน้านี้ตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทต้องว่างลงหลังซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของตำแหน่งเดิมชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ของ ONE ในไฟต์ป้องกันแชมป์กับนาบิลที่ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ณ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนมีคอที่ผ่านมาส่งผลให้ถูกริบเข็มขัดบนตาชั่งสร้างความช็อกให้แฟนมวยทั่วโลก หลังไร้เจ้าของเข็มขัดนานถึง สาม เดือนล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิยอที่ผ่านมา ONE ได้ประกาศแต่งตั้งให้นาบิล ผู้ครองเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลมาตั้งแต่เดือนมคหกสิบแปด ขึ้นเป็นเจ้าบัลลังก์คนใหม่ นับจากนี้ภารกิจหลักของนาบิล คือการป้องกันเข็มขัดเส้นนี้ให้นานที่สุด ส่วนการล่าเข็มขัดเส้นอื่นตามความฝันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ต้องรอติดตามตอนต่อไป